เพาะโลเท่าใด
เห็ดเผาะโล 400 เห็ดเผาะแห้ง เปียกนะ อ่อนๆ เลย
อันนี้ 50 บาทเดียว
อันนั้น 200
โอ้ อันนี้กิโล 500 บ่
ฮะ
อันนี้กิโล 500
500
โอ้
200
ย่างบ่ทันได้ทั่ว ลงบ่ทันได้เบิดเด้อจ้า แนวอยากแนวกิน อาหารพื้นบ้าน อาหารป่าที่หลากหลายเนาะจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะก็หลายหลายจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้าพามาเบิ่งพามาชมจ้า ช่วงนี้นะคะพี่น้อง อาหารเฮามีให้เลือกหลายสิ่งหลายอย่าง ย่างไปตลาดแล้วได้พบได้พ้อ อาหารชั้นสูงก็ยังหลายคือเก่าคือเดิมอยู่จ้าพี่น้อง มีแต่ไข่งามๆ จ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน มีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี ปลาเนื้ออ่อนก็หลายๆ เฮ็ดเป็นพวงไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วก็ซื้อเป็นพวง ซื้อเป็นพวงโลดเนาะจ้ะ อันนี้ปลาหยังเนาะ เจ๊ฟ้าลืมนะคะพี่น้องจ้ะ โอ้ย นะคะพี่น้อง แต่สะออนเนาะจ้ะเนาะ อยู่แม่น้ำโขงค่ะ ปลาบ่อึดอยากบ่อึดกินตามฤดูกาลนะคะเนาะ ฝนตกฟ้าฮ้องปลาก็หลายเด้อพี่น้อง เห็ดก็ออกจ้า โอ้ย เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งคามบ่เพิ่นว่าอันนี้เนาะจ้า มีราคาเด้อเห็ดเผิ้งคามนี่นะคะพี่น้อง เห็ดปวกก็เห็นนิดนึงจ้า โอ้ย สะออนคักเห็ดเผิ้งคามจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะ ประทับใจคักแน่ก็คือไข่มดแดงนี่แหละ จักเพิ่นเอามาแต่ไสใด หลายก็หลายแท้ๆ ย่างไปฮ้านใดก็มีแต่ไข่มดแดงจ้าพี่น้องจ้า นี่คือตลาดไทยลาวท่าอุเทน ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เห็ดกระด้างก็เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องพู้น มีครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มีแบบหั่นแบบซอยให้ แล้วก็มีกบเขียดจิหล่อ หวายก็มีจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เจ๊ฟ้านำมาให้กับทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน นี่คือตลาดไทยลาวท่าอุเทนจ้า เอาอาหารชั้นสูงมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะค่ะ มีโอกาสผ่านไปผ่านมา ไปทางนั้นอย่าลืมแวะนะคะ ไปให้ถืกมื้อเด้อล่ะ ถ้าบ่ถืกมื้อก็บ่เห็นอีหยังเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่คือตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนจ้า